สวย
ปิดปากไปแล้ว
เอาไอ้เหี้ย
ปิดปากไปแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งก็ออกมุมเดิมตลอดเลย
อื้อหือ เหี้ยไก่ปิ้นรู้เลย
ไม่ทัน
รู้ว่าออกตรงนั้นก็ตายสึกออกตรงนั้น
จำปิดแล้วจำแล้ว
โอ้โหตายว่ะ
เหี้ยตีเกินไอ้สัตว์ เอาไอ้เชี่ยดิ
เคเคเค
ติดพิษ
เคปิดแล้ว
โอ้โหเหี้ยไก่แล้วไอ้สัตว์
กำลังซอยมันๆเลย
มันยังไม่แตก
กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย
มันก็ยังไม่ได้ พันก่อนเก็บพันก่อน
มีวาน
ตายวิ่งเข้ามาตีโต๊ะวิ่งเข้ามาก็โดน
สวยพี่หลัง
เค
ตีเข้าไปเออตีเข้าไปตีบ้านตีบ้านตีบ้าน
ตายไป
ไม่ทัน
ทัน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 
วานซ้าย
เออ
ทันไล่ใครอยู่วะปิดแล้ว ตายทันตาย
ไม่ถึง
ไก่ไก่
เออพี่ไอ้ตีเออตีแค่นั้นเลยแค่นั้นแหละ
โอ้ย โดนเลยตาย
ล็อกไว้ล็อกขึงไว้งั้นแหละกินเออขึงแม่งไว้อย่างนั้นแหละไม่ต้องให้แม่งเล่น ขึงมันเอาไว้ไม่ต้องให้มันเล่นเลย
อยากตีขอนะ
ถอนภูผา <laughs> คาตาเลยไอ้เหี้ย
39,000
อย่ากี่ขอนะ ขอท้อนเหรอ
ไอ้เหี้ยตอนขึ้นคาตาเอ้ยนินเข้าไปไอ้หลามเข้าไป
พี่เต้งขยับหมอหน่อยพี่
เดี๋ยวผมเคลียร์ให้
ไอ้หลามมาช่วย
สวยทวน
ไม่รู้เคลียร์ได้บ่นะเคลียร์ให้
เฮ้ยหลามมาช่วยเฮ้ย
ไอ้วานวะไอ้วานอยู่ในบ้าน
โอ้ไปไก่32,000ก่อน
ตายตายตายวานตายบ้านโลง
พี่ตูนเห็นอะไรปะ
50,000
ตอบมาหน่อยดิ
เห็นดิ
พี่ยิงหลบลี
เงียบไว้เงียบไว้เงียบไว้
พี่หลบลี
ตึ๊บไว้อะ
ปั้นมันนะปั้นมันนะ
กำลังไปพี่ด้า
มามามา
หันไอ้สัตว์เอาหันก่อน นั่นไงไอ้เหี้ยซิกแซกมาก็มาหากูจนได้
เอาไปไม่ได้มีขายตาม NPC
ยิงหลบลี
โอ้ถอน
เหี่ยว
นี่ไงพี่หลัง
เหี่ยวหรือเยี่ยวไป
ไม่ได้แล้วบอกมัน
ไอ้วะไอ้หลามเข้าบ้าน
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
เดี๋ยวผมไปเคลียร์มาเคลียร์ยัง
ไหลหลามไหลหลาม
โอเค
แล้วลามตัวเดียวติด12แล้ว
ลงแล้ว
โอเคพีทแข็งใจไว้ ยุบไว้
พี่
โอ้โห40,000เอ้ยผมต่อยมันตายไปแล้วทีหนึ่งพี่แต่มันตามแม่งออกผมก็เลยไปเอาไอ้วัวก่อน
โอ้โหสัตว์เอ้ยไม่ถึง
แต่ต้องไปเยี่ยมบ้านน้องก่อน
หาคนแก้หาคนแก้แก้หน่อยกิ๊บกิ๊บสวย ยายซับอยู่สวย
thank you ไก่ไก่ไก่
โอ้โหบินเข้ามาสอง
หมดตอนไหนนะ
สามตัวเลยพี่
ได้ได้ได้ผมจัดการให้
มันโถมบ้านมันโถมบ้านแล้ว
นี่ไงผม
โอ้โห
เฮ้ย
นี่ไงไปละสองบ้านแตกแดงหมดด้วย
damage ออกไปแล้วนะ40,000
ช่วยเคลียร์เดี๋ยวช่วยเคลียร์
ข้างหมดเลย
อ๋อสอนมาจิต
อือ อืม
ไปวิ่งมาใหม่พิน
โอ้
ปลายคู่ไอสัตว์แป้งหลบ
ครับ ผมเอง90,000
อ๋อหมอหน่อยหมอหน่อยหมอหน่อย
โถเข้าไปละไอ้เหี้ยมันโถเข้าไปเดียวเลยเว้ยไอ้สัตว์
ด่วนด่วน
อืม
โอ้โหแล้วแดงผมหมดพอดีเลยเฮ้ยโดนทางกวางล่อ
พี่หลามเลย
แกละกิจ
เพราะว่า
ไอ้เหี้ยฮัน
โอ้ยอัน
เออสวย
มันนำว่ะ
เออเดี๋ยว
โดนเดี๋ยวบ้านแตก
ได้เดี๋ยวเออ
เออ แป้งไปทางขวาให้
ดังนั้นคงจะหน่อย
ด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงไอ้พิษ
ไม่ได้ต้องช่วยกิจก่อน
เราพี่รอบไก่อ่ะโอเค
โอ้โหสองรอบ
เดี๋ยวผมล็อกคือ
หลามมาหลามมา
หมอ
ล็อกที่คือ
ปั้นอยู่ปั้นอยู่
ล็อกที่คือ
พี่หลามแล้วพี่หลาม
ล็อกที่คือ
พี่หลามแล้ว
โอ้โหท้อเลยเหี้ยเฮ้ยใครวะน่ะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ หมอ
โอ้พี่หลังแข็งยังสวยแต่ไม่มีใครตาม
ลูกแก้วหมด
โอ้
เฮ้ยล็อกไอ้บัวไว้
บังเอา
มาแล้ว
บังเอา
วางไงวางไงวาง
โอ้ย
วานปิดแล้วปิดแล้ว
เอาไว้
ปิดแข็งใจไว้ ไม่ทันปะ
โอ้โหหลับแม่งว่ะแม่งเสร็จก่อน
ผมเนี่ยรวมหนึ่งออก
เออ สัตว์เลย
ยึดแต่ยากิไม่ได้เลย โอเคผมเลือกแต่ยากิ ไปแตะตัวอื่น
ไปสะท้อนภูผา
ตูนเหเคไหมน่ะ
ทั้งหมด ไหนวะ
นี่ไอเคก่อน
เอา ปูไปก่อนเลยสัตว์
โอ้โหเหี้ย
เข้ามาไอ้สัตว์พวกพินเนี่ย
บ้านแตกบ้านแตกบ้านแตก
ไปไหนแล้วงัวไอ้เค
เคผิดแล้วผิดซ้ำแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
หาย
โดนในส่วน100,000
บ้านเกิดบ้านเกิด
ในบ้านมีหลายตัวมีหลามด้วยนะ
เฮ้ยยังไม่ตายอีกเหรอวะ
หลามร่วง
เจหลามด้วย
โอ้โหไอ้เหี้ยผมแตะยากิไม่ได้วะ
ยากิร่วง
วานโดนเรา
ไอ้เหี้ยโดนไอ้เหี่ยวอีก
ช่วยได้นะ
สะท้อนวาน
บานแตกแล้วกล้าไปลุยบ้างดิ
ได้จัดให้
ระเบิดบ้านมันเลย
โอ้ โดนสวน
ผิดวัวแล้ว
หมดปะ
แย่แย่รวบเค ผิดปลายสัตว์
มาตั้งใหม่ตั้งใหม่ตั้งใหม่
เหี้ย ไปปั้นนะ
ปั้นก่อนปั้นก่อนปั้นก่อน
หายไป โอ้โหทอในปูอีก
โอ้โห
โอ้ยหมัดล็อก
ไอเห็นปั้นมันปะไอเควิ่งวิ่งยังไม่หมดอ่ะ พี่เจพี่
โอ้โหท้อในเฮียอีก
ผีโดนล้มเป็นรอยเลย
โอ้เยอะว่าไม้
โอ้โห
อันหนึ่งด้วย
เยอะเยอะเยอะ
ไก่ไก่เนี่ย 38,000ไม่ตาย
โอ้ อีเคมันจิตใจออกพอดี
72ตายเลย
โอ้ถอนอีก ไอ้เฮียเล่นไม่ได้เลย ไอ้เหี้ยแต่เป็นท้อนเลยสัตว์
โอ้
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่นินเฮียอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ตะเกียบไป
ทีเดียวโดนตลอดเลย
โอ้โหแดงหมดนี่หว่าขอเกินหมอหน่อยเกินหมอหน่อย
วางติดพิษจะวางติดพิษ
โอ้โห
เนี่ย
ตายพีในสัตว์ยิงล้มหมดแล้ว
ขอนะ สวย ไม่มีวิ่งเร็วอ่ะ ตูนดึงมาผมติดให้ อุ้ยหมายแก้ละ
โหติด12
เหลืองตามเหลืองละ
โอ้ยโดนกระบี่แน่นอนไอ้สัตว์
โอ้
พี่ไอ้ได้ไหมพี่ไอ้ พี่หน่อยพี่ก้า
ครั้งหนึ่ง
แล้วโอ้โหยากตาย ไอ้วัววัววัว
วิโมฟิน
โห
อืม
ถอนดีจัด
โอ้โหพี่หลังไม่ตี
พี่ลังแข่งสวย ปั้นมันนะปั้นมันนะปั้นมันนะ
ไปไหนละยาเก
พี่ก้าไปผมปั้นอยู่
ไปดิไป
มามามาปิดให้แล้ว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 
ตามหลังอยู่ก้าพี่เลยพี่เลย โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไอ้เหี้ยไปโดนไอ้ปูไอ้สัตว์
โอ้ถอน
เห็นท้อนล้มเป็นระนาวเลย
เออดิ
พันเดียว
อันเดียว ได้มาแล้ว
อึบไว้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 
โอ้
อุ้ย
เยอะ
โห
โอ้โห
ถอนอีกแล้ว
สะท้อนอย่างไกลเลยที่หมดกองเลย
พี่พาตีมา
อ๋อ
กวางเข้าไปหันกวางเข้าไปหันกวางเข้าไป
หลามหลามเลยนะ
โอ้โห
ปิดปลายปิดปลาย
ไอ้โอ้
ปลายพินไอ้สัตว์
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวป่า
โอ้ยพินเก็บหมด
700 700 700 700เดี๋ยวไปถล่มบ้านแป๊บ
ปลายเหี่ยว
ไปสืบหาความลับแป๊บ
พี่ตูน
ตายดิ
ปั้นเกิดฝาแล้วพี่
เคลียร์บ้านเคลียร์
ผมไปสืบหาความลับบ้านมันแป๊บ
หลามหลามหลามบังหลามไล่
ไอ้วานชอบอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยว 60,000
ไปไปไปตามต่อไปก่อนช่างมันช่างมันเราจะไม่ต้องรีบเกินหมอ
นั่นไง
โอ้ถอน
มานี่มานี่มานี่มาเห็น
โอ้โหกำลังตีปั้นเลย
ไอ้เหี้ย
พี่ก้า พี่ก้า
มีกูรอดอยู่คนเดียวไอ้สัส
ว่า
ตายยังตายยัง
ตายแล้วเกิดอยู่หน้าบ้าน
ไอ้
โอเคเดี๋ยวเอาไปแล้วเดี๋ยวเข้าบ้านผมเนี่ย
ติดได้หลามแป๊บติดได้หลามแป๊บ
หลบหลบหลีกไปสองที
ไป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 
ค่อยเล่นชุดใหม่ก็ได้ชุดนี้
ปั้นมันปั้น
ไอ้เหี้ยรอด
เล่นกลางก่อน
มันปั้นมัน
อยู่คนเดียวไอ้สัส
เอาบ้านก่อนบ้านก่อน
ไปโป
เออดีแล้วบางถ้ากี้ผมตีน่าจะสะท้อนคือทรงละ
เอาหลามให้ จะน่าจะพลิกหมอด้วยเอ้า
โอ้โหใครวะไอ้เหี้ย
เอ้าหก
damage กูไป 33แล้วไอ้สัส
เออ
โอ้โหติด12
นี่ไงผมบอกแล้วไอ้เหี้ยมันเล่นนิ้น
ต่อ
อืม
ใครไอ้หลามมาเหรอ
เออ พี่ก้าเข้าบ้านพี่ก้าบ้านเลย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 
มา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  มามามา
เจอหมัดเอาหมัดก่อนนะ
อืม บ้านแตกบ้านแตกไอ้เหี้ย
ไหนวะไปไหนกันหมดวะ
โอ้โห
บ้านมันไม่มีคนเลยนะโอเคโอเคโอเค
มันอยู่บ้านเราไงสัส
เกิดบ้านเลยเกิดบ้านเลย
บ้านเราทั้งนั้นเลย
ลงบ้านลงบ้าน
บ้านมันก็แตกบ้านเราก็แตก
โอ้โห บ้านเราเต็มเลย
อ๋อ อยู่หมอป่าไผ่
เดี๋ยวหมัดมันจะเกิดมา
เออ
เดี๋ยวหมัดมันจะเกิดมารอเลย
อยู่หมอป่าไผ่
นี่นี่นี่กูว่าแล้วหมัดมันเกิดมาแล้ว
ทำไม
ไม่ทัน
แม่งเกินไอ้งูอะ
หมอไปแอบไม่ได้
พี่
หลามเป็นเป้านิ่งก็โดนไอ้หลาม
อืม เชี่ยเฮ้ยแตะเป็นท้อนแตะเป็นท้อน
ไอ้เหี้ย แดงมาสึกบทคุยอะไรหมอหมอหมอเร็ว
โอ้โหโอ้โห
พันหนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่ง
พันเดียวพันเดียว
แดงหมดพอดีผมเอาแดงครับ
เดี๋ยวแตก
ไอ้มึงเข้ามาเล่นในบ้านดิไอ้ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไม่ ไม่บ้านใครบ้านเราเหรอ
บ้านเราดิ
โอ้ย42
หมอใครกลัววะ
เออเราอยู่เนี้ยแหละดักเราเนี้ยเดี๋ยวมันล็อกกับมึงพิษ
ดูอยู่ดูอยู่พินกับ
พี่ก้าอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวกูยิงด่านหน้าก่อน
เกิดแล้วเกิดแล้ว มามามา
มึงดักไว้มึงดักคู่กับหมัดไว้นะ
บ้านมา
แอบได้
มันเกิด
เพราะมีเจคอยตีปั้นอยู่แล้ว
เอ้ย
ไปอะเก๋เฮ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยมึงต้องตายแล้วดิ
ตายได้ไงวะ
เออกูตามไปด้วยคน
1,200ละ
หลังเข้า
ไอ้เหี้ย34,000มันล้มแล้วนะ
โอ้โห
หลังขวานะ
หลามล่วงไปหลามล่วงหลามล่วง ไม่มีถอน ไม่มีถอน
โอ้โหเฮียกูตีมึงก่อนมึงยังตี
หลังมาหลังมา
หานในสัตว์
กูได้อีกเหรอ
ไม่มีท่าวิ่งเหรอ
ไม่มีเหมือนกัน
โอ้โหเหี้ยถอนไอ้มาไอ้สัตว์เอ้ย
แค่ กูขอโอ้โหเหี้ยถอน
ตายตาย อยากกี่เมา
ติดบั๊ก
900 900
ไปวิ่งมาใหม่พิน
โอ้โห พี่หลัง
ไปนิน
ไปแกแล้ว
มันครับมันครับ
โอ้ย
พี่กล้ามาเข้าบ้านพี่กล้าเข้าบ้านบ้านมาบ้านมา
มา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 
เจ๊เอาเจ๊สองปั้นเนาะ
ไว้ห่างไว้ห่าง
เอาไอ้นี่ไอ้เหี้ย
มัด
ไม่ได้
โอ้โห
ผิดแล้วผิดแล้วไป ไอ้บัวบัวข้างหน้าเลย ผิดแล้ว
มาล็อกแล้ว
โอ้โห
800 800 800
800 800แล้วต้องเอาไปให้ได้
วานเข้านะ
ดูวัดดูวัด โอ้โหท้องอีกไอ้เหี้ย
โอ้โหตอนดาบไอ้ที่
โอ้ตอนคู่เลย
เออ
นิน นินมันโถมบ้านเราสองตัว
เออ พี่กล้า
ไป
โอ้โหห่านไอ้สัตว์ซิกแซก
สองวิ
พี่กล้าพี่ไม้พี่กล้าพี่ไม้พี่ไม้พี่กล้าพี่ไม้
ดีนะมัน ไปดิ
สองวิ
ไหม
ไปดิ
สองวิไปไป
มามีเข้าบ้านเอาไอ้วัวก่อน
วานขวา
บัว ผิดละไป
อ้าวใครตียากิมา
บอลหลุม
ไป ไอ้เหี้ยมันไม่ตาย
โอ้โหเที่ยรวมหนึ่งออกว้าว
โอ้ย เออน่ะเจ้าพีมัน เกิดเร็วเกิดเร็วเกิดเร็ว
ไอ้เหี้ยหันกวางไม่เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
โอ้โหขี้ขั่วหันควางยังโดนสะท้อน
ตัวพี่หลัง 26,000 ตายได้ไงวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยบัตรแม่งมาช่วยหันไอ้สัตว์เลย บัตรแตก
มันโถมบ้านหมดเลย
เออ โอ้โหโคตรยับเลยแม่ง
จะ72
เอาไอ้แค่นี้
ไอ้วัวติดพิษอยู่
โอ้จบแล้วตอน
ไอ้เหี้ยแพ้ท้อนอีกไอ้
เฮ้ยกำลังมาเลยเหี้ย
แตะเป็นท้อนไอ้เหี้ยผมแตะไม่ได้เลย
แล้ว